ยี่สิบสี่ มิถุนา สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาม่าเลิกงานเร็วหน่อยก็เลย ได้ไปรับรีเวียกับป๊าป๋านะ ปั่นจักรยานไปสองคันเนาะ แล้วก็ว่าจะรับรีเวียแล้วเตลิดไปเก็บสตรอเบอรี่กันเลย เราก็ search หาแล้วแหละว่าจะไปเก็บที่ไหนเนาะ มันก็จะมีใกล้ๆบ้านนะที่ปั่นจักรยานไปได้นะ
อุ้ย เชอรี่
ชมนกชมไม้ชมผลเชอรี่กำลังจะสุกเลย
เริ่มแดงแล้วนะ
อยากกินก็มาเก็บเลย เก็บกินได้เลยไม่ต้องขอใคร เพราะว่ามันอยู่ในสวนสาธารณะนะ
สุดเขตหมู่บ้าน
ทุ่งข้าวฝรั่ง มามาก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นข้าวอะไร แต่รีเวียบอกว่าข้าวโพด <laughs> มาม่าอดขำไม่ได้ขำกากเลย
อันไหนคือข้าวโพดอ่ะลูก
ไม่ใช่ลูก เดี๋ยวต้องสอนใหม่แล้วล่ะ เห็นม้าก็บอกว่าเป็นวัว เดี๋ยวมาม่าต้องพารีเวียทำความเข้าใจสัตว์ต่างๆใหม่แล้วล่ะลูก เออ อากาศวันนี้ก็กำลังพอดีเลยนะ ไม่ร้อนไม่หนาวมีแดด perfect มาก เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้วเจอป้ายแล้วนะคะ บอกว่า Jordgubbar självplock คือสตรอเบอรี่ที่ให้เราเก็บเองนะ
โอ้ดอกไม้สวยไม้สีแดงบ้านหลังนี้ ดูใหญ่โตหรูหราโออาเป็นบ้านคนรวยนะไปเวียคะตรงนู้นโอ้ยโอ้ยย่อยย่อยหมาหมาเห่าวูวูวูเยอะกูปะฮ่าโอ้
Nej, Olivia, du trampar på jordgubbarna.
นี่นี่
Tror inte.
อืม
Jag håller den.
Men det är också söt.
Här har vi en gubbe som är färdig.
อร่อยไหมคะแซ่บปอเดี๋ยวมาม่าเก็บให้นี่นี่
Tack.
เอาถือมาหมดละไปหาป้าป๋า
Jag får en.
Okej, pappa håller.
ไม่เลิศเลยลูกยังไม่แดงเลยค่ะคุณลิเวีย
Man tar bara de som är röda, Livia. Man ska inte plocka någon annan.
Ja, inte slänga. Du får äta den som du har plockat. นะกินเลย
Ja, som de växer på.
Det
Fin, det är inte så röd, Livia. Så du får äta den om du plockar redan. นี่ plocka แบบลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยลูก ใหญ่ๆ แล้วก็ลูกสีแดงๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืมเอามากินเอ้ย ไม่งั้นต้องรอต้องให้ป๊าป๊าเป็น
Eller?
อืม Fin ut. Ser fin ut.
Mm.
เก็บแต่ลูกไม่แดงเนี่ย คนเนี้ย มาม่ากับป๊าป๊าเก็บลูกแดงๆกันเธอ อร่อยไหม
Jag
อร่อยไหมคะ
Oj. Fuktigt det var här under. Mm.
ยังแบบราคาไม่ลดเลยอะ ราคายังแพงอยู่เลยว่ะ Fruktig ฮะ
Ja.
อืม
Ja, fågelställe. Mycket fågel.
โอ๊ยทำไมฉันเหมือนจะ เก็บ
Passa på att äta mycket nu. Stoppa munnen full.
Mm.
<laughs> มันก็ยังหมดค่อยแดงเท่าไหร่นะ
Pappa, jag tar den.
Ja.
Pappa, jag tar den.
ลิเวียไม่ <laughs> สนใจอะไรลูก
Har du plockat ett par till?
อร่อยไหมคะแซ่บปะ
Mm. Titta, det är
Där har du någon som är röda.
<laughs> Snurra runt. Ja, fin.
Okej.
Titta, mamma.
Hm?
Mm.
Lite mer. Fyra, fem.
Jag där inne. Jag håller den.
Mm.
Jag inte tappade på.
Mm. Mm, du har inte tappat den, va?
Mycket björnbär.
Mm.
Hon kommer.
วันนี้ก็ผิดคาดไปหน่อยนะ ตั้งใจจะไปเก็บเป็นสิบกิโลเลยตอนแรก แต่เห็นราคาแล้วคือ ลิตรละห้าสิบโครน ก็เลยเก็บแค่ลิตรเดียวกล่องเดียวก็พอละ เดี๋ยวไว้ไปสวนใหญ่กันดีกว่าเนาะ
ปั่นจักรยานสีขาว